สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานในรายการของเราทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ให้ตามด้วยชี้แบรนด์ นะ และให้ตามด้วยคำถาม นะ และให้ตามด้วยคำถาม มาครับกดแชร์ออกไปสินะ เข้ามาแล้วดูที่คำว่าสดนะถ้าจะถามดูที่คำว่าสดด้านบนถ้ามีคำว่าสดนี่แปลว่ายังอยู่ แต่ขอให้กดแชร์ออกไปก่อนครับคนละ 9,999 แชร์ นะ มาครับกดแชร์ออกไป นะ มาครับกดแชร์ออกไปก่อนครับนะคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะมา กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แชร์หมดแล้วไงอาจารย์ท็อปแชร์ไปแล้ว ไหนดูนี่เดี๋ยวดูให้
อ้าวก็ดูว่าเอามาให้โอเพราะว่าจะให้โออ่านโจทย์
เร็ว เร็ว กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปเซ่ คนละ 9,900 นะ
99 แชร์
นะมา
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
99 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไป อย่าลืม
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์ ไม่พิมพ์คำว่า ไม่มีคำว่าแชร์นะคะ คุณพลอยตอนนี้โต้ แฟนของพลอยมีคนอื่นไหมคะ
ไม่ดูครับคำถามหาเรื่องครับ
ไม่ดูคำถามแบบนี้ด้วย แล้วคุณก็ไม่ได้แชร์ให้เราด้วยนะคะ แชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม ผมว่าแล้วว่าผมไม่ถือเครื่องเมื่อไหร่จะมีปัญหาทุกทีเนี่ยนะมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกถามกันเปล่าๆลอยๆเข้ามาเพราะทั้งที่ว่าผมพิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างบอกให้กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ ก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์กันมีจะถามหาเรื่องถามว่าผัวมีคนอื่นไหมนี่มีคนอื่นไหมนั่นมีคนอื่นไหม
เบาๆ
ถ้าอยากอยู่ในวงการหมอดูนานๆอ่ะเขาไม่ดูกัน
เบาๆ เบาๆ
เขาไม่ดูกัน
แชร์แล้วอ่ะ ทิปแชร์แล้วแชร์แล้วค่ะ
เอามาดู
คุณทิปแชร์แล้วค่ะ
เอาว่ามา
คุณทิปแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
จริงครับนะพวกที่ถามแบบนี้มันถามให้คนอื่นเขามีเรื่องกันแล้วสุดท้ายตัวเองก็ลอยลำผมถึงไม่ค่อยอยากดูไงอยู่มานานแล้ววงการหมอดูเนี่ย นะคุณต้องเข้าใจกันมั่งเวลาถามว่าถ้าคุณจะถาม
แต่เขาเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้จริงๆนะว่าแฟนมีคนอื่นหรือเปล่าแล้วเขาอยากจะรู้จริงๆกันจริงๆเลยอะ
ถ้าอยากจะรู้จริงมาดูด้านหลังครับเพียง
เขาอยากจะรู้มากๆเลยอะ
1,500 บาทกับผมครับดีๆถูกๆครับนะซึ่งคำเนี้ย มีหมอดูหลายคนนะครับที่เขาดู 3,000 เนี่ยเขาพูดกันนะแต่ผมอ่ะ 1,500 บาทเท่านั้นครับถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 092592 9261 ID รายโอสิริ15สำหรับใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะครับนะค่าครูนะครับเริ่มต้นที่100 บาทนะครับแล้วก็แบบพลังจิตนะครับคำถามละ200 บาทนะครับเข้ามากันได้ครับที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์นะนะตามนี้ครับและผมครับตามนี้ครับเหมือนกันครับนะเข้ามาครับ
ทิปแฟนคิดยังไงกับหนูคะ
เขา
เดินทางเก่งเลย
เหมือนกับไม่ค่อยคิดอะไรอะช่วงเนี้ยเขาคิดจะเดินทางอย่างเดียวอะนะ ว่างั้นนะ มาครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนเดินทางเก่งเขาถามว่าคิดยังไงกับหนู
เขา อ้าวอาจารย์โอพูดไปเลย เขาไม่ค่อยอยากอยู่อ่ะพูดอย่างนั้นอ่ะนะ เอาพูดตรงๆนะครับนะถ้าพูดตรงๆมากๆคือเขาไม่ค่อยอยากอยู่กับที่ว่างั้นเถอะ นะ นะช่วงนี้ไม่มีเวลานะฟ้าไม่ประทานเวลาให้โอกาสก็ไม่ค่อยจะมีนะไพ่มันบอกเดินทางอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรเลยนะสำหรับผมนะอาจารย์โอว่าไง
คือ มีทั้งคู่เนี่ยสองคนเนี่ยมีใครไม่ใครก็ เดินทางเก่งอะค่ะเดินทางตลอด มีชีพจรรองเท้า
นะ
หรืออาจจะทำงานเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันหรือไปไปมามานะคะ เออท็อปแล้วท็อปจำได้ป่ะเมื่อเช้าท็อปบอกว่ามีใครโอนมา3,000
ไม่มี
ท็อปไม่ได้บอกเหรอ
โอ้บอกเขาเอง มีมาไงเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
นะ มีคนโอนมาให้อาจารย์โอ้
อืม
ผู้เป็นประธานสูงสุดของเรา
เอาเงิน เอาไม่ใช่แล้ว9,999แชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
อาจารย์โอ้พูดเลยแป๊บนึง
ก็
ขอแชร์ก่อน นะเพราะถ้าผมไม่ถือมือถือเมื่อไหร่หรือผมไม่ถือแท็บเล็ตเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีพวกไม่แชร์เข้ามาเยอะนะ พวกไม่แชร์เนี่ยมันจะร้องแม่แม่แม่จะแชร์นะแล้วมันก็ไม่แชร์แม่แม่แม่จะแชร์จะแชร์นี่คือมันยังกูยังไม่ได้แชร์ แม่ แม่ เอาจริงนะมันร้องอย่างเงี้ยนะเสียงร้องมันแม่แม่แม่จะแชร์นะ แม่แม่แม่จะแชร์นี่คือกูยังไม่ได้แชร์นะเอาจริงๆนะกดแชร์ออกไปเซ่ นะ
มันเป็นอะไรอยู่ก็ออกเฉยเลย อ้าวเข้ามาอีก
เร็วคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์เอาเรื่องจริงนะ
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครมันจะแชร์ 9,999 แชร์ในวันเดียวได้มั้ง
เล่น เล่น
นิ้วกด
นิ้ว นะมันจะมีเสียง
หนึ่งแชร์ก็พอให้มันบอกว่ามีขึ้นผู้แชร์ได้นะอันนี้ก็แชร์ไปได้แล้ว
มาแล้วอาจารย์โอ้อ่านดิ
ก็หัวเราะ
แล้ว แม่จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆแม่แม่แม่จะแชร์ก็คือกูยังไม่ได้แชร์พูดตรงๆเลยกูยังไม่ได้แชร์ไอ้คำว่าแหมแหมแหมนี่คือแหมจะแชร์เนี่ยคือกูยังไม่ได้แชร์ นะ เร็วคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เนี่ยทีมงานเรามีตั้ง 9,999 คนแต่ตอนนี้มีอาจารย์โอมาก่อน เวลาก็หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ที่อาจารย์โออุดหูนี่คือไม่อยากได้ยินเสียงชื่อตัวเองนะครับนะโอสิริกรอภิรัตน์
ไม่ใช่ เสียงมันดัง
เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ 15
แชร์ให้แล้วขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มา
มาแชร์แล้ว10 ครั้งค่ะขออีกคำถามได้ไหมอ่ะ
อ๋อผมไม่ดูให้ถ้า10คำถามมาข้างหลังครับนะเริ่มต้นกับผมครับที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะโดยอาจารย์ท็อปนะครับดีๆ
มีคนหนึ่งเขาบอกเขาแชร์แล้วอยู่เขายังไม่ได้พิมพ์
เล่
คำถามมาเลยนะคะ
ดูลูกตา เล่ แน่เร่งเครื่องเล่ แน่ท่านอาจารย์โอสงสัยตอนเรื่องตาเขาบอกว่าเรื่องตาดูไม่น่าเชื่อถือจริงๆมันไม่ใช่นะมันเป็นเทคนิคเขาเรียกลุกเล่น
มีหมอดูคนหนึ่งโอ้เขาไปดูเขาอยู่ๆไปดูเฉยแล้วก็ทำหน้าแบบหน้ารอยตาแล้วเขาก็ทำหน้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะทำตาโตข้างหนึ่งตาหยีข้างหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เขาอ่ะ
นะ
เออแล้วก็มีคนดูเขาด้วยนะ
คนดูเยอะด้วยนะ
เราก็งง
เร็วสิ
จะมาดูหมอแล้วจะทำตาอะไรวะ
เร็ว กว่า
แชร์แล้วค่ะกว่า22การเงินปีหน้าจะดีโอ้
โอ้ผมดูแค่ 3 วันนี้
ดู 3 วันเองอาจจะดูไหมอ่ะ
การเงินปีนี้การเงิน3 วันนี้หาได้
ดีดี
ยังเจ้ายังหาได้นะกว่าเอาละ
การเงิน3วันนี้ดีนะคะ
หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่าน
หมดยังหมดยัง
หมดเวลาลงแล้ว
หมด
ท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเนี่ย
มา3 นาทีแล้ว
รู้ไว้เหอะ
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละ
นะไม่อาจารย์เขาเป็นไอ้นี่เป็นผู้ดูแลกลุ่มเฉยๆเป็นผู้ดูแลเพจนะ เอาละท่านอาจารย์โอผู้ดูแลกับอาจารย์ท็อปก็จะไปแล้วนะครับ